นะครับ มาดำเนินการจัดสร้างพิพิธภัณฑ์อากาศยานทหารเรือนะครับ ซึ่งกองการบินทหารเรือนั้นเรา ได้นำอากาศยานที่มีปลดประจำการแล้วนะครับของกองทัพเรือนะครับ ซึ่งอากาศยานเหล่านั้นนะครับมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์นะครับ แล้วก็ได้ปฏิบัติภารกิจที่สำคัญสำคัญให้กับกองทัพเรือและประเทศชาตินะครับ เราจึงเราจึงนำอากาศยานนั้นนะครับมาตั้งแสดงเพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้ชมนะครับ ได้ศึกษาหาความรู้รวมทั้งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งขณะนี้การดำเนินงานนะครับมีความก้าวหน้านะครับประมาณร้อยละเจ็ดสิบนะครับ ก็ยังขาด เงินสนับสนุนบางบางส่วนนะครับ ซึ่งงบประมาณบางส่วนนั้นจะมาปรับปรุงเพื่อให้โครงการนั้นสำเร็จลุล่วงนะครับ ตามแผนงานที่ดำเนินการไว้ครับ
ครับขอบคุณท่านอเวกเกียรติกุลสุวรรณนะครับนี่ก็เป็นเป้าประสงค์หลักนะครับในการเผยแพร่ภารกิจการของกองการบินทหารเรือตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับให้บรรดาเยาวชนลูกหลานคนรุ่นใหม่ได้รู้จักบทบาทของนักบินหรือว่าเครื่องบินที่กองทัพเรือมีใช้ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันครับ ท่านต่อไปนะครับที่ถือว่าเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการจัดงานในปีที่ผ่านมาและในปีนี้นะครับก็ยังทำหน้าที่เหมือนเดิมนะครับท่านนาวาโทจิรวัฒน์อุ่นจิตหัวหน้าแผนกยุทธการทางอากาศกรมยุทธการทหารเรือครับขอเชิญครับ
ครับสำหรับ อู่ตะเภาริบลีส์รันในปีนี้นะครับผมในฐานะของ Race Director การจัดการแข่งขันนะครับก็ได้เพิ่มนะครับเส้นทางใหม่นะครับปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับเนื่องจากอู่ตะเภามีพื้นที่ที่กว้างขวางนะครับเราก็ ปรับเส้นทางจากปีที่แล้วนะครับไปอีกเส้นทางหนึ่งนะครับแล้วก็เพิ่มจำนวนของนักแสดงผีต่างๆเนี่ยให้มากยิ่งขึ้นนะครับด่านต่างๆเนี่ยมีด่านใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับโดยเฉพาะไฮไลท์ของด่านที่เราทำไว้ก็คือการวิ่งผ่านเขาวงกตนะครับเป็นอาคารร้างที่เรามีนะครับเราไม่ได้ใช้ประโยชน์เราก็มาทำเป็นด่านนี้นะครับแล้วก็ด่านทุ่งหญ้าล่าสังหารนะครับอันนี้ก็จะมีจำนวนของซอมบี้หรือว่านักแสดงเนี่ยค่อนข้างจะมากนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้แล้วน่าจะตื่นเต้นนะครับยิ่งกว่าปีที่แล้วปีแล้วเนี่ยได้รับความสนใจนะครับเราตั้งเป้าไว้ประมาณ หนึ่งพัน คนแต่ว่ากระแสตอบรับเกินคาดนะครับมากัน สองพัน กว่าคนนะครับ ปีนี้ก็เช่นกันยอดผู้สมัครก็ทะลุพันกว่าไปแล้วนะครับปีนี้ก็น่าจะสำเร็จลุล่วงด้วยดีแล้วก็ทุกคนจะสนุกสนานตื่นเต้นและก็ปลอด